สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เจอกับคุณครูสุนันทาจำปาจันทร์นะคะ หรือว่าจะเรียกว่าคุณครูป๊อปปี้ก็ได้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องคำวิเศษณ์นะคะ คำวิเศษณ์คืออะไร มีหน้าที่ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คำวิเศษณ์นะคะ คือคำที่ใช้ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษณ์ เพื่อให้ได้ใจความชัดเจนและละเอียดมากขึ้น คำวิเศษณ์นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่หลังคำที่มันไปขยายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำวิเศษณ์ที่ขยายคำนาม อ่านักเรียนจำได้ไหมคะ คำนามคือ คืออะไรคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของนะคะ อ่ะประโยคตัวอย่าง คนอ้วนกินจุ ในประโยคนี้นะคะ คำวิเศษณ์คือคำว่าอ้วนนะคะ คำว่าอ้วนไปขยายคำว่าคน ทำให้เห็นว่าคนมีลักษณะอ้วนนะคะ คำว่าอ้วนเป็นคำวิเศษณ์ที่บ่งบอกลักษณะนะคะ ต่อไป แมวดำหายไป คำว่าดำนะคะ เป็นคำวิเศษณ์ ซึ่งขยายลักษณะของแมวนะคะ ทำให้เห็นชัดขึ้นว่าแมวตัวไหนที่หายไป อ๋อ แมวดำนั่นเองที่หายไปนะคะ คำวิเศษณ์ที่ขยายคำสรรพนาม คำสรรพนามนะคะ ก็ได้แก่คำว่า เธอ ฉัน เขา พวกเรา เหล่านี้เป็นต้นนะคะ อ่า เรามาดูประโยคตัวอย่างนะคะ พวกท่านทั้งหลายจงมีความสุข เราจะเห็นคำว่าทั้งหลายเป็นคำวิเศษณ์นะคะ ไปขยายคำว่าพวกท่านซึ่งเป็นคำสรรพนามนะคะ พวกท่านทั้งหลายหมายถึงพวกท่านทุกคนนะคะ จงมีความสุข ประโยคต่อไป เขาคนนี้มาหาเธอบ่อยๆ คำว่าคนนี้เป็นคำวิเศษณ์ที่ขยายคำว่าเขา ชี้เฉพาะให้เห็นว่าเขาคนไหนนะที่มาหาเธอบ่อยๆ อ๋อ เขาคนนี้นี่เองนะคะ คำวิเศษณ์ที่ขยายคำกริยา ลิซ่าเต้นเก่ง คำว่าเก่ง ขยายคำว่าเต้น ซึ่งเป็นคำกริยา ทำให้เห็นว่าลิซ่าเต้น อ๋อ ลิซ่าเต้นเป็นยังไงอ่ะ อ๋อ ลิซ่าน่ะเต้นเก่งนะ คำวิเศษที่ขยายคำวิเศษ เช่น ลิซ่าเต้นเก่งมาก ในประโยคนี้เราจะเห็นคำวิเศษอยู่สองคำนะคะ คือคำว่าเก่งกับคำว่ามากนะคะ คำว่ามากในที่นี้นะคะ เป็นคำวิเศษที่ขยายคำวิเศษอีกทีนะคะ ทำให้เห็นว่าลิซ่าเต้นเป็นยังไง อ๋อ ลิซ่าเต้นเก่งนะ เก่งแบบเก่งมาก สรุปแล้วนะคะ คำวิเศษคือคำที่ใช้ขยาย คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และขยายตัวมันเองก็คือคำวิเศษนั่นเองนะคะ เมื่อพวกเราเข้าใจตามนั้นแล้วนะคะ ครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทบทวนความจำกันนะคะว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ประโยคแรกนะคะ นักกีฬาว่ายน้ำเก่ง ในประโยคนี้เราจะเห็นคำว่า ว่ายน้ำกับคำว่าเก่งนะคะอ่าไหนดูซิคำไหนเป็นคำวิเศษคะ คำว่าเก่งเป็นคำวิเศษนะคะ ขยายคำว่าว่ายน้ำซึ่งเป็นคำกริยานั่นเอง ต่อไป ลมพัดแรงมาก ในประโยคนี้เราจะเห็นคำวิเศษคือคำว่าแรงกับคำว่ามากนะคะ เป็นคำวิเศษทั้งสองคำนะคะ คำว่ามากไปขยายคำว่าแรงอีกที ทำให้เราเห็นภาพชัดว่า ลมพัดอะลมพัดแรงนะ แล้วแรงระดับไหน พัดแรงมากนะคะ พวกเราทั้งหมดตั้งใจเรียน ในประโยคนี้นะคะ จะเห็นคำวิเศษคือคำว่าทั้งหมดนะคะ ไปขยายคำว่าพวกเรา ซึ่งเป็นคำสรรพนามนั่นเองนะคะ ทั้งหมดบอกลักษณะของคำว่าพวกเรา พวกเราทั้งหมดก็คือพวกเราทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ และประโยคสุดท้าย รถแดงจอดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในประโยคนี้นะคะ จะมีคำวิเศษอยู่สองคำด้วยกันนะคะะเรามาวิเคราะห์ไปทีละส่วน ในส่วนแรกคือคำว่าแดง คำว่าแดงขยายคำว่ารถ ทำให้เห็นว่ารถอะคันสีแดง รถที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่คันไหน อ๋อ รถคันสีแดงนั่นเองที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ อ่า ส่วนท้ายประโยคนะคะ จะเห็นคำว่าใหญ่เป็นคำวิเศษนะคะ ขยายคำว่าต้นไม้ทำให้เห็นลักษณะของต้นไม้นะคะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ อ่าเมื่อนักเรียนสามารถวิเคราะห์ตามที่คุณครูพาทำแบบเมื่อกี้ได้แล้วนะคะ ต่อไปครูก็มีใบงานให้ทุกคนทำกันนะคะ ใบงานของเรานะคะ ครูก็ได้ส่งไว้ในกลุ่มไลน์ห้องป สามทับสามแล้วนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถส่งเข้าไว้ในไลน์กลุ่มของเราเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากให้นักเรียนทุกคนกลับมาทบทวน กลับมาดูซ้ำบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ